สวัสดีครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับ วันนี้ผมอยู่กับรุ่นกระบะ 4 ประตู XLT Gear Auto นะครับคันนี้เนี่ยราคาตัวรถจะอยู่ที่ 934,000 บาทนะครับตอนนี้จัดโปรโมชั่นชุดแต่งรอบคันเลยเหมือนคันนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าโปรโมชั่นชุดแต่งรอบคันมีอะไรบ้างแล้วก็แต่งแล้วจะสวยงามแค่ไหนพร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นกระบะ 4 ประตู XLT Gear Auto นะครับ คันนี้ราคาตัวรถจะอยู่ที่ 934,000 บาทนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,000 ซีซี 170 แรงม้านะครับเกียร์ 6 สปีด ตอนนี้จัดโปรโมชั่นชุดแต่งรอบคันเลยเดี๋ยวดูกันครับอย่างข้างหน้าเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นตัวอักษร Ford นะครับเป็นกระจังหน้าใหญ่ตัวอักษร Ford นี้ก็สามารถเลือกสีเลือกแบบได้นะครับ อย่างคันนี้ทำเป็นสีดำขอบแดงพร้อมไฟ LED 3 ดวงสีส้มนะครับ ซึ่งคันนี้ก็จะมาพร้อมกับไฟหน้า LED แล้วนะครับเป็นไฟหน้า Multi Reflector พร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ผมมีเพิ่มเติมเรื่องครอบไฟหน้าสีดำให้นะครับตรงรุ่นเพิ่มความโดดเด่นให้กับไฟด้านหน้านะครับ ด้านล่างชุดแต่งคันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งฮอกเลยนะครับเป็นชุดสเกิร์ตฮอก ก็จะเพิ่มมิติให้กับตัวกระจังด้านหน้า ซึ่งชุดแต่งฮอกก็จะมาพร้อมกับซุ้มล้อแบบเรียบนะครับ เพื่อรับกับล้อที่เราเปลี่ยนพอดีเลยนะครับล้อคันนี้เราเปลี่ยนเป็นแม็กขอบ 16 นะครับ แม็กคันนี้ก็จะเป็นแม็ก 16 นะครับเป็นแม็ก Oasis มาพร้อมกับยาง ขนาด 265 70 R16 เป็นยาง Monster นะครับ หน้ายางก็จะค่อนข้างดุนะฮะแล้วก็เป็น สปอร์ตพอสมควร ขยับมาด้านข้างนะครับคันนี้ก็จะมีการใส่ตัวเบ้ามือเปิดกันรอยให้นะครับตรงรุ่น เพื่อป้องกันริ้วรอยจากการเปิดประตูจากเล็บหรือว่าสิ่งมีคมอื่นๆนะครับ ซึ่งตัวมือเปิดประตูคันนี้ สำหรับรุ่น XLT ก็จะเป็นกุญแจแบบ keyless แล้วนะครับก็คืออยู่รัศมีของตัวรถเนี่ยเราล้วงเพื่อเปิดประตูได้เลยนะครับแล้วก็กด Touch Pad นะครับเพื่อล็อกรถได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องกด จากกุญแจได้เลยนะครับ คันนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างแล้วก็ กระจกปรับพับไฟฟ้าและปรับไฟฟ้านะครับ ติดตั้งกันสาดประตูนะครับ ราวหลังคาเพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ ฟิล์มติดเซรามิกให้นะครับ เลือกระดับความเข้มได้ ด้านท้ายนะครับติด sport bar นะครับของ Outlander ให้เลยนะครับ ยึดติดกับตัวรถแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมเรื่องฝาครอบปิดถังน้ำมัน เพื่อรับกับ ซุ้มล้อที่เราติดตั้งเพิ่มเติมด้วยนะครับ XLT มีบันไดขึ้นสำหรับตอนท้ายนะครับทั้งสองฝั่งเผื่อเราหยิบสัมภาระจากท้ายรถ ก็ไม่ต้องเดินอ้อมมาถึงด้านท้ายเราเหยียบ หรือเหยียบขึ้นจากด้านข้างได้เลยนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับมีการติดตัว ฝาท้ายให้นะครับ เป็นตัวอักษรฟอร์ดก็สามารถเลือกสีได้อย่างคันนี้ทำเป็นสีดำล้วนนะครับ ซึ่งเว้าโลโก้ด้วยนะครับเพราะตัวโลโก้เรามีกล้องมองหลังมาละนะครับ โฉมใหม่มีไฟเบรกดวงที่3แล้วนะครับแล้วก็มีตัวอักษร Ranger ตรงบริเวณ ปลายท้าย ฝากระบะ ติดตั้งครอบไฟท้ายให้นะครับ เพิ่มความโดดเด่นให้กับไฟด้านท้ายเช่นเดียวกันนะครับ ทำให้ไฟด้านท้ายไม่ดูโล้นจนเกินไป เดี๋ยวเราไปดูด้านในครับว่ามีการตกแต่งอะไรกันบ้างสำหรับด้านในนะครับก็จะมีการตกแต่งตัวเบาะหนังให้กับคุณลูกค้านะครับเดินตะเข็บด้ายสีแดงนะครับ ทั้ง5ที่นั่งแล้วก็แผงข้างประตูให้ด้วยนะครับ ก็จะบุหนังนะครับ เป็น soft case สำหรับ วางแขนหรือเท้าแขนนะครับ อย่างรุ่น XLT ก็จะมาพร้อมกับ กุญแจแบบ Push Start แล้วนะครับ หน้าจอ เป็นแบบหน้าจอสีขนาด 8 นิ้วนะครับ พร้อมพวงมาลัยไฟฟ้า multifunction ที่พวงมาลัยครบไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ล็อกความเร็ว cruise control หรือว่าปรับ multifunction ที่พวงมาลัยได้หมดนะครับ จอกลางเป็น multi-touch นะครับ ขนาด 10 นิ้วนะครับ ก็เมนูภาษาไทยเชื่อมต่อ Ford Pass ได้นะครับเผื่อเราล็อกรถปลดล็อกหรือว่าสั่งสตาร์ทรถจาก มือถือได้เลยนะครับ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้หมด ด้านล่างมี Wireless Charge แล้วนะครับแล้วก็มี USB USB-C ไว้สำหรับชาร์จรถชาร์จไฟในรถได้เลยนะครับ อย่าง XLT ระบบ รักษาเสถียรภาพของตัวรถนะครับ มาแล้วนะครับ ก็มีโหมดการขับขี่ได้ถึง 4 โหมด ค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะครับ ระบบความปลอดภัยก็จะมีทั้ง Airbag ABS นะครับ แล้วก็มีระบบกระจายแรงเบรก EBD Traction Control CSC ครบนะครับ ดูด้านท้ายกันครับ ด้านท้ายก็จะมีแอร์ปรับอากาศสำหรับที่นั่งตอน 2 ให้นะครับ มีช่องชาร์จไฟด้านล่างครบ เบาะก็เปลี่ยนให้นะครับ มีที่วางแก้วน้ำนะครับ ห้องโดยสารสูงโปร่งไม่อึดอัดนะครับ จบไปแล้วนะครับกับรุ่นกระบะ 4 ประตู XLT Gear Auto นะครับ พร้อมชุดแต่งรอบคัน ก็ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ 0996265262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 0996265262 ช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ก็คุณลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับ สอบถามเรื่องแคมเปญผมมีบริการจัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งรถให้ถึงบ้านด้วยนะครับ ฟรีนะครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจโปรโมชั่นแบบนี้รีบโทรมาเลยนะครับ แคมเปญจำนวนจำกัดครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับสำหรับคลิปหน้ามีโปรโมชั่นหรือว่ารุ่นรถรุ่นไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆครับสำหรับวันนี้ต้องตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ